ก็ยืนอยู่ข้าง
ได้ยังโอเค
เดี๋ยวน้องช่วยเองใช่
โอเคได้แล้วพี่อันนี้ลงอีกไหม
จะหน้าเหมือน
อันนี้บังไหม ได้ปะ อ่าหนูขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะ
ได้ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้เลยจ้า
อ่าโอเคค่ะ
เพราะว่านานๆทีจะเห็นวีนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ โอเคไปเลยนะ
นี่นานๆทีวีจะออกงาน
มาแล้วงานกับ
วีข่าววันนี้มาร่วมงานโดมรู้สึกไงบ้างครับวันนี้มีหลายสูตรมาก
ค่ะ ใช่วีรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่ได้เป็น Friends of Dove นะคะแล้วก็รู้สึกว้าวกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ Dove เขาได้แบบคิดออกมาใหม่แล้วก็ มันเพื่อบำรุงผมสำหรับทุกสภาพจริงๆอยากให้ทุกคนไปลองใช้ Dove กันเยอะๆค่ะ ใช้ Dove ใช่ค่ะ
ใช้ทุกวัน
ใช้ทุกวันคือต้องเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้าเนี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่วีผมทองทอง
อืม
ก็คือกัดผมแล้วมันก็เสียจนแบบ
อ่า
มีอยู่ช่วงหนึ่งคือร้องไห้บอกว่าทำยังไงดีฉันจัดการผมไม่ได้ตอนเนี้ยพอย้ายมาใช้ Dove ปุ๊บ ช่างทักบอกว่าเธอทำอะไรมาผมเธอดีขึ้นเยอะเลย
เออ
ก็เลยใช้ยาวๆตอนนี้กลับมามีชีวิตแล้วตอนนี้มีชีวิตแล้ว
นี่ เออ เออ
เราใช้ทุกสูตรเลยไหม
ค่ะ ใช้ไม่ใช้ที่เหมาะกับตัวเราเองใช่ค่ะ
อ๋อที่บอก
อ่ะแล้วพอเราได้ฟังเพลงดวงใจพี่นาทากับปางรู้สึกยัง
อ่า
ค่ะ
ไงบ้างครับ
กรี๊ดมากเลยอะเอาจริงป้าหนูรู้สึกว่าหนูตื่นเต้นมากคือปรางเนี่ยเป็นเป็นเพื่อน The Voice ห่างกันแบบหนึ่งรุ่นที่เรารู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วแล้วเราก็อยู่ทีมแบบพี่โจอี้มาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นเขาเติบโตแล้วเพลงเพราะๆออกมาเราก็แบบภูมิใจแทนเพื่อนอะแล้วพอเห็นพี่ทาทาปุ๊บอะ วัยเด็กของเรา
comeback เลยเหรอ
วัยเด็กของเราแล้วเราเลยกรี๊ดมากคือไปยืนกรี๊ดไปบอกพี่ทาทาว่าหนูรักพี่มากหนู
เออ
หนูโตมากับเอลนินโยหนูโตมากับ
เออ
I believe I
อ้าว
เออ
believe ใช่ค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
อยากไป featuring ร่วมกับเขาร้องเลยด้วยไหม
เออ
เนาะ
อยากค่ะอืมใช่
รอดูเนาะ
อ่า
เอาฝากหน่อยนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวหาโอกาส
ฝากโดบหน่อยน้องวี
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้
ก็ฝากทุกคนนะคะวันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาใช้ Dove ดูนะคะคือวีพูดเลยว่าผมคุณไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพผมไหน Dove สามารถดูแลคุณได้แน่นอนถ้าสภาพผมวีกลับมาได้สภาพผมคุณก็กลับมาได้แน่นอน
เออ
แนะนำสิ่งดีๆค่ะ
จะได้ผมสลวยสดใสแบบ
สลวย
ช่วงหนึ่ง
สะบัด
อ่ะ
นาที
อะไรอย่างเงี้ย
สะบัดไปเออ
เออ
เออ
อ่ะล่าสุด
ผมยาวมาก
เสียงเรา
ไม่น่าล่ะมัดใจเก้าหนึ่ง
comeback เสียงเรา comeback หรือยังลูก
อ่ะเสียงเป็นไงบ้าง
ค่ะก็กลับมา comeback แล้วแต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจิตใจแน่วแน่มากๆค่ะใช่
เออ เออมันฟื้นฟูยังไงบ้างต้อง
ค่ะ
กระบวนการ
กระบวนการใช่ไหมจริงๆคือมันก็ใช้เวลาแหละค่ะแล้วก็เหมือนกับต้อง train เยอะก็คือไปหามันไม่มียาให้กินอะมันก็คือไปหาคุณหมอตลอดแล้วก็ฝึกร้องเพลงใหม่ train train เหมือนแบบคือเขาเรียกอะไรเหมือนการร้องเพลงมันเป็นเหมือนการออกกำลังกายอย่างหนึ่งเหมือนคิดว่ากล้ามเนื้อเส้นเสียงอะก็คือกล้ามเนื้อแบบหนึ่งเป็นเหมือนนักยก
อ่า
weight อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันเหมือนแบบมันอ่อนแรงไปมันมีปัญหามันก็เหมือนนักกีฬาบาดเจ็บอะค่ะที่
เออ
เราก็ต้องพักให้มันหายบาดเจ็บ
เออ
แล้วก็พอมันกลับมาแล้วปุ๊บแบบหายบาดเจ็บแล้วมันไม่ได้แปลว่ามันแข็งแรงเราก็ต้องออกกำลังให้มันกลับมาแข็งแรงซึ่ง
เหมือน
ดูแลมัน
ตอนนี้เราก็ต้องกลับมาแบบเหมือนออกกำลังกายเสียงให้ถึงให้กลับมาเหมือนเดิม
เหมือน
แต่คุณวีถึงขั้นเป็นหนักเลยใช่ป่ะถึงขั้นต้องผ่าตัดด้วยไม่ไม่ผ่าตัด
นั่นน่ะก็ก็เป็นปีอยู่นะไม่ไม่ผ่าตัดค่ะใช่ค่ะแต่ว่าคือมันใช้เวลาแหละมันเหมือนแบบอยู่ๆเราก็ลืมการร้องเพลงว่ามันต้องร้องยังไงแบบคือ
เออ
muscle memory มันเสีย
เหมือนนับหนึ่งใหม่เลยเหรอ
จริงเหรอ
ก็ไม่ขนาดหนึ่งหรอก แต่ว่าในความรู้สึกก็ใหญ่ขนาดนั้นใช่
วิธีการต่าง ๆ มันอาจจะต้องแบบปรับเปลี่ยนใหม่แบบรื้อใหม่
ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่ๆ แต่มันก็เลยเหมือนกับว่าเราได้สร้างพื้นฐานใหม่ให้แบบแข็งแรงจริง ๆ
เออ
เราแบบเรียนอย่างถูกต้องไปเลย เราจะได้ไม่เกิดปัญหานี้อีกต่อไป
แล้วเราใช้ระยะเวลานานขนาดไหนถึงให้ control เสียงเรากลับมาเพื่อร้องเพลงได้อะไรเงี้ย
คือจริง ๆ เราก็ร้องมาตลอดแหละ แต่เราก็คอยระวัง ซึ่งมัน
save อะไรเงี้ย
ใช่ ก็คือ save แล้วก็หลาย ๆ ครั้งตอนช่วงแรก ๆ ที่เราไม่ได้บอกคนว่าเรากำลังเผชิญปัญหานี้อยู่อะค่ะ ก็มีอินเทอร์เน็ตที่แบบว่า "ทำไมวีร้องไม่โอเคเลย"
อ๋อ
อะไรเงี้ย มันก็มีอยู่ แล้วเราก็ เราก็ไม่ว่าเขานะ เพราะเราก็รู้ว่าเราเคยทำได้ดีกว่านี้จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ใช้เวลาแหละ จนถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่า เราอยากตะโกนออกไปให้แบบยอมรับกับตัวเองว่า เออ เนี่ยเรากำลังเจอสิ่งนี้อยู่นะ แล้วก็มีคนมากมายแบบให้กำลังใจมาเยอะเลย ซึ่งเราดีใจมาก ๆ ที่หลาย ๆ คนเข้าใจเรา แล้วก็ในเวลาเดียวกันเราก็เหมือนได้กำลังใจ แล้วก็แบบฮึบสู้ต่อ แล้วก็พอจัดคอนเสิร์ตใหญ่ล่าสุดคอนเสิร์ตเดี่ยวไปก็
ครับ
อืม รู้สึกว่า เฮ้ย กำลังเริ่มกลับมาแล้วเออมัน
อา แบบมาแล้วมาแล้ว
มันมาแล้ว แล้วก็เหมือนจริง ๆ วีว่าการเรื่องพักผ่อนมันแบบสำคัญมาก ๆจริง
อืม
ๆ ค่ะ แบบต้องไม่ใช้ร่างกายเยอะเกินไป
ขอย้อนถามไว้ตอนที่มีคนคอมมาคอมเมนต์ว่าเสียงเราแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มันแกว่งมันหาย
แบบเราร้องไม่อย่างเงี้ยมันบั่นทอน
มันน้อยไหม
ในการดูแลเสียงของเราไหมอ่ะเพราะว่าวีไม่ได้บอก
คือวีรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่บั่นทอนเราอย่างเดียว หลัก ๆ มันคือแบบการได้ยินเสียงตัวเองที่มันมา ๆ ไป ๆ ตลอดอะ เป็นสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราบั่นทอนแหละ ก็คือท้ออะว่าแบบ
อ๋อ ก็ขัดใจเหมือนกันใช่ไหมเพราะเราเป็นนักร้อง
จะทำยังไงดี ใช่ แบบนี่คือสิ่งที่เรารักที่สุดในชีวิตของเราอะทำยังไงดี
อ๋อ อืม
มัน มันไม่เหมือนเดิม มันไม่แข็งแรง มันหายไป อย่างเงี้ย แล้วก็มันต้องพยายามไม่กดดันตัวเอง พยายามไม่เครียดอะค่ะ ก็ใช้เวลา ใช้เวลาใช้กับจิตใจตัวเองอยู่นานเหมือนกัน
วีคิดไหมตอนนั้นว่าว่าฉันจะกลับมาร้องเพลงได้เหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยมีคิดแบบ
ใช่เคยเคยมีแว็บหนึ่งคิดว่าแบบ เฮ้ย หรือนี่คือยังไง นี่คือฉันเป็นนักร้องต่อไม่ได้แล้วเหรอ อย่างเงี้ย แต่เราเลือกแล้วว่าเราจะเป็นนักร้องเราไม่ยอมแพ้
อ๋อ
แสดง
แล้วพอ
ใช่
เอ่อ แสดงว่าตอนนั้นก็นอยไปจนถึงขั้นแบบ เฮ้ย ฉันจะไม่
นอยๆไม่
ร้องไม่ได้แล้ว อะไรอย่างงี้เลย
ใช่ค่ะ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าคนรอบตัวเราก็แบบ "เธอมันยังเพราะอยู่
เหมือนเดิม
มันโอเค เขารู้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนเดิมมาก แต่ว่ามันยังเพราะอยู่นะ" แต่เราแบบมันไม่เหมือนเดิม รู้ รู้สึกว่าการร้องเพลงมันกลายเป็นสิ่งที่ยาก จากเมื่อก่อนมันเป็นสิ่งง่าย ๆ สำหรับเรา อย่างเงี้ยค่ะ
มี
แต่เรื่องนี้ก็คือกระทบกับจิตใจเรามากๆเลย
ก็กระทบจิตใจอะ สำคัญที่สุดในชีวิตอะ
ก็รับงานเยอะไหมครับต้อง cancel งานไปเยอะไหมวี
คะ มี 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 แคน บ้าง เพราะว่าคุณหมอก็บอกว่า "เฮ้ย เธอต้องหยุดนะ" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องหยุด
แต่ว่าตอนนี้มันกลับมาแบบดีขึ้นมาก ๆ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 ๆค่ะ
ขอถามหน่อยดีวีเขาหยุดให้เราแบบไม่ใช้เสียงกี่วันนะแบบไม่ให้ไม่ให้พูดกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมี มีช่วงที่ไม่พูดกับใครเลยแบบห้ามออกเสียง ไปเจอเพื่อน อย่างเงี้ย เพื่อนก็แบบ "มันเป็นไรอะ?" แล้วก็
เออแล้วเพื่อนกลุ่มเราเฮลเฮลทั้งนั้น
ใช่
ใช้ภาษามือเลย
เลย
ใช่ค่ะ ก็คือใช้ภาษามือไปเลย
เป็นอย่างงั้นอยู่กี่วันครับวีครับ
ก็จะหยุดเป็นช่วง ๆค่ะไม่
เป็นช่วง
อ๋อ
ไม่ ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้นานขนาดนั้น
ๆอาไม่ได้
คือเราก็แค่แบบรู้ว่า เราต้อง save ยังไง เพื่อที่อย่างน้อยมันจะได้ฟื้นฟูเร็วที่สุดอย่างตอนนั้นนานสุดประมาณ
เออ
สี่ วัน ห้า วันที่แบบไม่ออกเสียง
เออ
วีวีแล้วอะไรหลังจากเนี้ยอะไรอันตรายที่สุดสำหรับ
ค่ะ
ที่ต้องระวัง
ที่ต้องระวังสำหรับ
เสียงที่เราต้องระวังเวลาเราโชว์
การกินการออกเสียงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ ตอนนี้เหมือนเรียน เรียนทุกอย่างใหม่เลยก็ใช่
หรอ
ๆ หลัก ๆ วีว่าสิ่งที่ต้องระวัง ก็คือเรื่องสุขภาพก็คือเหมือนแบบการนอน
อ๋อ
การโหม
อ๋อ
มันเหมือนแบบวี
ค่ะ
ใช่ มัน มันคือการใช้เสียงที่มากเกินไป แล้วถ้าร่างกายเราแบบต้องพักผ่อน บางครั้งพอเราไปเล่น อย่างเงี้ย บางทีมันดึก มันก็นอนน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
ไฮโน้ต ไฮโน้ตเสียงตะโกน เสียง
High note High note มันก็อยู่เกี่ยวกับว่าใช้ให้ถูกต้อง อย่าฝืน อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้วีก็เลยเลือกที่จะแบบไม่โหมงานหนักมากรับงานแบบตาม
ไม่โหม ไม่โหม
เอาสุขภาพเป็นหลัก
พอมีพอกินได้ไหม
อ่า
<chuckles> ไม่ ก็จริงๆก็
เอาเท่าที่ไหว
จริง ๆก็ไม่น้อยนะ แบบเดือนสิบเอ็ด
เออ
ก็ประมาณแบบร้องเพลง
เออ
สิบงานอยู่
ก็เยอะอยู่
เอ
<chuckles>
เออ
ใช่แต่ว่าเราเหมือนเราได้เรียนรู้จริง
อ
ๆ แล้วว่าการดูแลของเราคืออะไร แล้วก็จะพยายามจะ จะไม่โหม ใช่ คือก็ต้องยอมรับกับร่างกายตัวเองแหละว่ามันกำลังเตือนอะไรอยู่
แต่เมื่อกี้เหมือนหัวอกเดียวกันกับแม่ทา
แล้ว
ใช
เออ
ให้
แม่
่
คำปรึกษากันเลย
ทา
ใช่ แล้วพี่ทาก็บอกว่าเดี๋ยวคุยกันเธอ
ไม่พาผ่านมาก่อน
เดี๋ยว ดี เอ็ม คุยกัน ฉันกำลังเจอ
เออฉันต้อง
ฉัน
อยู่
ขอปรึกษาเธออย่างด่วน
กำลังเจออยู่
เหมือนแกก็จะบอกวิธีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบดูแลหรือ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปคุยกันยังสั้นมากเลย ยังไม่ทันคุยกันขนาด
ในสั้นๆยังไม่
แล้วคนข้างๆดูแลยังไงบ้าง
นั้นเดี๋ยว เดี๋ยวไปดีเอ็มคุยกัน
เออแต่หอกอยู่
เออ
ค่ะ
เก้าอ่ะ
คนนั้นเขาใช้เสียงเยอะมากเลยนะ
ใช่ เขาตะโกนเราเราก็
ทำไมเสียงเขาไม่เป็นอะไรเลย
มีการพาไปหาหมอเราอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
แบบลองไปเช็กซิอะไร
อ่ะเตือนเตือน
อันนี้ที่ดีขึ้นเพราะว่าก้าวดูแลดีหรือเปล่า
เออ
จริง ๆ หนูว่าเป็น เป็นเรื่องจิตใจหลัก ๆ คือเรื่องร่างกายมันก็เรื่องหนึ่ง แต่จิตใจก็สำคัญ แล้ววีก็รู้สึกว่าวีโชคดีที่แบบ คนรอบตัวดีใช่ แล้วคุณเก้าเขาก็แบบ
เออ
เธอ เธอยังร้องเพราะมาก เธอยังร้องเพราะกว่าเราอยู่
<laughs>
เล
เลย อะไรอย่างเงี้ย
เออ support
ิศ
เขาชมตลอด
ตลอดเนาะ
ใช่
กำลังใจมาก
ใช่ๆ
เอออันเนี้ยเรา
รู้สึก รู้สึก
นี่ก็เลยน้ำตาซึมเลย
ไม่ ตาใสเฉย
อ้าว
เอา
ๆ แสงมันระยิบระยับ
เออ
แสดงว่ากำลังใจจากนางสำคัญมาก
สำคัญ สำคัญค่ะ
นางเป็นห่วงเราหนักขนาดไหนวีตอนนั้นที่เราเป็นอ่ะ
ไม่ขนาดนั้น เขาก็ เขา คือหลัก ๆ เขาก็เป็นห่วงจิตใจมากกว่าแหละ แต่ว่าในเรื่องของสภาพร่างกายเขาไม่ได้ห่วงมาก เพราะเขารู้ว่าแบบ ฉันรู้ว่ายังไงเธอก็กลับมาได้
อ๋อ
แบบ
อ่า
เขาเชื่อจริง ๆ เหมือนกันแต่
เชื่อมั่นในตัว
ใช่ แล้วใน ในโมเมนต์ที่เราแบบไม่รู้จะเชื่อดีไหมสิ่งเนี้ย เขาเชื่อมาก ๆ เราเลยเชื่อเขา
เลิ
แสดงว่าต้องมีแบบมากอดให้กำลังใจในช่วงที่เราร้องไห้หนักๆเราอยู่อยู่
ศ
คำถามชี้นำมาก
เออเขาเรียกว่าพลังรักช่วยได้
<laughs>
เออพลังรักพลังรัก
กำลังรัก โอ้ย
ชี้นำสุดๆ
พลังรักส่งผลทำให้เสียงกลับมา
ค่ะ
เออ
เรา เราพลังรักในเสียงเพลงทำให้เรา
เออ ก็นี่ไงพลังรัก
ทำให้เราสู้
เป็นคล้ายๆนี่ไง mermaid ไง
เออ
mermaid คล้ายๆกัน
ใช่ แล้วไม่ใช่แค่นั้น รู้สึกตอนดูดี K-pop Demon Hunter
อ๋อ
อุ๊ย มันเหมือนเรามาก เสียงหายไปเออ
เออ เออเอาล่าสุดนาง
ค่ะ
มีตัดผมเหรอ
เออเก้า
ตัดหน้าม้า
เออ
เออ
นางตัดหน้ามา
มีหน้าม้า มีตัดหน้าม้า
มีก่อนนะ
อ๋อ
แต่เก้าบอกว่าเก้าจะตัดผมถ้าวีตัดหน้าม้า
อ่า
แล้วตัดไหม
แล้วตัดไหม
ตัดยัง
ต้องถามก่อนว่าตัดตัดสั้นหรือตัดแบบไหนเพราะบางทีก็ซอยนิดนึงเนาะ
ตัดแค่ไหนเขาตัดแค่ไหน
เขาก็ตัดแค่นี้
เออ
โอ้
เออ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้กลับมาเหมือนตอนสมัยเด็ก
ไม่ได้ต่าง
แต่เหมือนเขาก็บอกว่าเราเหลี่ยมเหมือนกันเราก็ตัดแค่นี้เหมือนกัน
เราไม่แค่นี้นะ เรามีหน้ามาตั้งเยอะนะเออตอนแรกแว็บแรกอ่ะมันแค่น้อยแว็บแรกเขาก็แซวว่าปังปอนแบบสามเส้นอะไรเงี้ยหลังๆมันก็ค่อยๆเล็มเยอะขึ้นอยู่
เราหน้าม้าเลยนะ เออ เออ
แล้วเราจะทวงไหม
ขี้เกียจแล้วค่ะ
ปล่อยให้เขาเป็นชาวล็อกใช่ไหม
ปล่อยเขาไป
ใช่เป็น choice ของเขาค่ะ
อ่า
อ่ะ
โอเค
ค่ะ
เราก็จะ
ค่ะค่ะ
เชียร์ไหม
เชียร์ไหมอ่าอ่าใช่ในฐานะเพื่อน
เราอยู่ตรงเราอยู่ตรงไหนของของ
พลังพิเศษ
moment นี้
เอาอย่างนี้หนูเป็นเพื่อนก้อย
เออ
เออ
no comment ค่ะ
โอ้ย
แต่มันจะไม่มาจากปากเราค่ะ เราต้องไปถามเขาเอง
เราเราไม่ลงเรือเลยเหรอ
เราเราไม่พูดอะไรเลย เราจะไม่ชี้นำอะไรเลย
อ๋อโอเค
เราไม่เป็นชาวบ้านเหมือนแบบว่าพวกแบบ
เราจะไม่พูดอะไร
เออ
นัตตี้
ถ้าถ้าเราเป็นเราความคิดเห็นเรายังไงเราขอคีปไว้ ให้ให้เป็นส่วนของเขาสองคนดีกว่า
เออ
ได้ไปแซวเขาไหมครับเขาไปเดินป่าด้วยกัน
คะ
เขาไปเดินป่าด้วยกัน
no comment
เออ
แต่วีได้มีโอกาสเจอยัง
ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เออ
จริงเจอเจอเจอค่ะจริง
เขาพาไปเฮลกัน
ๆ ตอนแรกอะวีต้องไปทริปนั้นด้วยแต่ว่าวีอะจัดคอนเสิร์ตใหญ่อยู่
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ไปใช่
อ๋อ
no comment เนาะ
no
No comment
โอเค
comment
โอเค
no comment ค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณวี
ค่ะขอบคุณนะคะ
วี วี insert กันนะลูกนะ
เอาวีของกล้องฝั่งนี้ก่อนนะจ๊ะ โอเคแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปจ้ะโอเค
เอาวีวีอย่ามาด้านนี้นิดนึง
ค่ะ ค่ะค่ะ
วีกล้องนี้นะวิดีโอนะวีสวยมากวี